ฮึบมองซ้ายมองขวามองขวามองซ้ายนี่พวกนายแน่ใจเหรอว่า
อืม
gift voucher ที่เราได้มามันเป็นโรงแรมญี่ปุ่นแถวกลางป่าตรงนี้เนี่ยนะ
ก็ใช่อะฉันซื้อของมาแล้วฉันได้มาดิ
อืม ทุ่งโล่งไงทุ่งโล่งเลย
แล้วอันเนี้ยไม่รู้ว่าโรงแรมมันอยู่ตรงไหนด้วย เพราะว่าเรามองรอบ ๆ ก็ไม่เห็นเลยอะ
อุ๊ยแป๊บแป๊บนะ
โอ้ย
แป๊บนะ
ฮะ
หญ้าทิ่มตูด
อืม
มัน
หญ้า
แหล
หญ้าโคตร
อย่าง
มมาก
แหลมเลย
แหลมเลย
เออ
เอาเป็นว่าฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยควรเดินเข้าไปในเมืองแล้วลองถามคนแถวนี้ดูดีกว่านะว่ามันอยู่ที่ไหนอะ
ได้ Gift voucher เมืองไหน
ไม่มีเมือง
นี่ไง
ไหนเมืองไหนเนี่ย
เลย
เมืองนี้
ไม่รู้อะ
นี่เมืองวาร์ปเมืองวาร์ป
อ๋ออ๋อ
ของมึงวาร์ป
นึกว่าเมืองไหน
ไปนะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราลองโทรไปถาม call center ดีกว่าว่าที่นี่เนี่ยสามารถไปตรงนั้นได้ยังไงพวกนายไม่เอามือถือมาทำ
เฮ้ย
จี พี เอส หน่อยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยว ๆเพื่อน ๆ เราเราไม่เข้ามาในนี้แล้วมันมีเชือกอะไรติดตัวเรา
เออ
เออทำไมมันเชื่อม
ด้วยอะ
เฮ้ยเออ
เราอ่ะ
เออ
จริง
อ้าว
เกิดอะไรขึ้นอะ
ทำไมอะ
เฮ้ย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเชื่อม
ไม่รู้
คืออะไรอ่ะ
กันอย่างเงี้ย
ว้ายฉันโดนล่ามฉันโดนล่าม
เอ้า
ฉันออกไปไม่ได้
เฮ้ย
ไม่
อะ
โดนล่ามล่ามภาษา
เอ
อ้
อะไร
อ
า
โอ้
นี่พวกนาย
โฮ
แน่ใจเหรอว่าที่นี่คือโรงแรมที่ฉันบอกว่าเราได้
ใหญ่
gift voucher มาจุ๊บแจงเธอไปซื้อปลากระป๋องปลากระป๋องโรเซ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ไม่ ตอนแรกฉันเห็นภาพอะ มันไม่ใช่แบบนี้นะ นี่มันไม่ตรงปกอย่างแรงเลยอะ
มันเก่ามากเลยอะและแถม
นี่โรงแรมแน่ใจเหรอ?
เออ
นะเมื่อกี้ตอนที่ฉันไปถามคนในเมืองเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีข่าวลือเรื่องผีด้วย
เฮ้ย
<gasps>
ผีอะไร ผีอะไร
ผีผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน <chuckles> ฉันจะตามเธอไปทุกที่
ฉันว่านายต้องเล่น เลิกเล่นมุกนี้สักทีนะ
ขอขอจบคลิปแต่เพียงนี้ครับ
<laughs>
มาละ
เฮ้ยไปเหอะ
ปิดตู้เลยหนี
งั้นตอนนี้เรามาหาของที่นี่กันดีกว่าดูซิว่ามีอะไรพอที่พวกเราเนี่ยจะสามารถแบบเอ่อใช้ในการนอนวันนี้ได้อย่างเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเปิดไฟได้ อ้าว ปิดไฟทำไมอุตส่าห์
สวัสดีสวัสดี
เป็นพวกหมอนที่นอนหมอนมุ้งอะ
เปิด
อ๋อนายนายสามารถ
เกาะนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ
พลิกพลิกเบาะนั่งออกมาได้นะเพื่อหาของ
เฮ้ยมีเงิน
อ้าว แล้วเอาเงินไปทำอะไรอะ
ฉันได้แหละฮ่า
เอาเงินเอาเงินไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อน
ๆ ๆ ๆ
ไม่รู้ฉันคิดว่าน่าจะเอาเงินไปซื้อของละมั้งที่นี่น่าจะมีร้านสะดวกซื้อ
มันเงิน เงิน โอ้โฮ เงินกี่เยนอะ มันมีรูตรงกลางน่าจะเป็น ห้าเยนนะ
เปิดไฟตามห้องไว้ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
อะไร
ฉันได้ยินเสียงแปลกๆจริงๆอะ
โอเค ปิดประตู
เฮ้ยจุ๊บแจงเข้ามากับฉัน
เฮ้ย ต้นไม้ปิดประตูดิ
อ้าว แล้ว อ้าว นายเข้าคนเดียวแล้วฉัน
เฮ้ย
เอาแล้วแล้วนายไม่ปิด
น่ะ
เฮ้ยฉันได้ยิน
ประตู
เปิดเปิด
เดี๋ยว
เสียงอะไร
ต้นไม้ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้
ไฟต้นไม้ปิดไฟ ปิดไฟดิ ต้นไม้ปิดไฟ
พวกนายเป็นไงบ้างฉันมองไม่เห็นเลยมันคืออะไร
อยู่ในห้องไม่รู้ไม่กล้าออกไป
โอ๊ย
อุ้ยเอา
ดู
อ้าว
เฮ้ยอะไร
มาเข้าห้องด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
มันพังประตูเข้ามา อ้าว
หลุดเลยหลุดเกม
อุ้ย
แล้วเรา เราแอบ
เลย
ตายตาย
ตรงแล้วเราแอบตรงไหน
ตายแล้วไปเลย
อุ้ย
ไปไม่พอหัวหายด้วย
ออกเกมเลย
หมวกฉันหลุดเลย
เฮ้ย หน้าเราหายเลย
เดี๋ยวทีวีฉันหายไปไหน
<laughs> ฉันรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าผีหลอกจะทำให้พวกเราหัวโกน
นี่ไงหน้าหายเลย
เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่าพี่ลอกวิญญาณหลอน
ฉันว่ามันต้องมีกล่องกุญแจที่ไหนสักแห่งแน่ๆก่อนที่ไอ้ผีนั่นจะมา
ใช่
กล่องอะไรนะ
นั่นน่ะสิ
ฉันพยายามรื้อเบาะแล้วนะก็ไม่เจอ
Pandora Box หรือเปล่า?
เฮ้ย ฉันเจอกุญแจ
อะไร
เฮ้ย
อ้าว
ว้าว
เอ้าแทนที่จะเจอ
แจงเจอ
จุ๊บแจงอยู่ห้องไหนอะ
กล่องเจอกุญแจ
กล่องอยู่ไหน
เออกุญแจอยู่ห้องนี้ นี่เนี่ยนายดูดิ นี่
อ๋อโอเคโหกุญแจโบราณมากเลยแล้วก็ต้องเอาไปเปิดกล่อง
อ๋อ
กล่องอะไร
อืมลองหาพวกห้องเก็บของไหมฉันคิดว่าโรงแรมต้องมีห้องเก็บ
อ่าฮะ
ไปทุกคน
พวกที่นอนหมอนมุ้งอยู่แล้วอะ
ห้องนี้มีตู้สามสี่ตู้เนี่ยสาม
โอ
ห้องนี้มีตู้สาม
้ฉันขออยู่
ว้า
ตู้
ห้องนี้ตลอดกาลอะ
ว
เอ้ยเยี่ยมไปเลย
ว้าว
ทางหนีของเรา
พยายามเปิดไฟทิ้งเอาไว้นะ
ไอห้อง
โอเค
ห้อง
ไหนมีไฟห้องห้องไหนห้องไหนมีตู้เปิดไฟไว้
เออ
เฮ้ยห้องนี้ก็มีตู้เหมือนกันอะ
เออ
เปิดไฟไว้เลย
รู้สึกมีตู้ทุกห้องแหละแต่ว่ามันมีแค่ตู้เดียวไอ้ห้องนั้นมีสามตู้โอเคอยู่
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ
โต๊ะ
โต๊ะโอ้จุ๊บแจง
โต๊ะมันคว่ำฮะ อะไร
อะไร
เงินฮ่า
อ้าว
โอ้
ฉันได้เงิน
อะไร
ระวังด้วยล่ะนี่มันก็ใกล้จะถึงเที่ยงคืนกว่าแล้วฉันว่าเวลาผีออกเลยตรงนี้
เฮ้ยนี่กล่องอะไรเพื่อนเพื่อนเพื่อนกล่องอะไรไม่รู้นี่ดูดิ
จุ๊บแจงฉันคิดว่ากุญแจนี่น่าจะเปิดได้
เฮ้ย โอเคงั้นฉันไข
ไหน
เฮ้ยเฮ้ย
ให้เลยนะ
เดี๋ยว
นี่
เปิด
โอ้
ฉันอ่านไม่ออกอะ
ไฟดิพวกนะ
มันเป็นยันเหรอฉันคิดว่า
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็นยันนะฉันจะลองเอ่อติดยันไหม
เอาไป แปะที่อูฟูดะคืออะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอผีนั่นหรือเปล่าชื่ออูฟูดะ
แปะที่ผนังได้เพื่อนฉันลองแปะตรงนี้
โอฟูดะ
เฮ้ย
ว้
โอ
เฮ้ย
า
้
เราต้อง activate มัน
ว
activate ยังไงอ่ะ
เอ่อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียง
เฮ้ยเสียงเสียง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียง
เสียงมันมา มันมาจากทางไหน
หาหาตู้หาตู้ไม่รู้หาห้องที่มีตู้
ฉันเข้าแล้ว
ซ่อนแล้วไม่รู้
โอ้โหจุ๊บแจง
ไวไหม?
ไวสุดอะ ไวสุดเลยหนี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 
ฉันคิดว่ายันนี้ ฉันคิดว่ายันนี้น่าจะช่วยได้พี่กิตลองดู
อ่ะนายดูนายดูนะ
หรอ
นายดูนะ
เฮ้ยยันช่วยได้วู
เฮ้ย
้
เฮ้ยเอาจริงด้วยมันตายเลย
ยันช่วยได้ วู้
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เรากลับมาในโรงแรมที่เดิมแล้วพี่ไม้หัวสั่นมากนายกลัวเห
มันจะ
เออทุกคนหัวสั่นหมดเลย
รอ
เออจะมาสั่นสั่นสู้เหรอ
หัวสั่นหัวคลอน
ฉันเข้าใจแล้ว หมายความว่านี่มันข่าวลือเป็นจริงเขาว่ากันว่าในโรงแรมนี้เมื่อตอนกลางดึกมันจะกลายเป็นเขาวงกตที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เดี๋ยวแป้ง
พวกเราจะต้องทำการหายันมาเพื่อขับไล่ปีศาจตัวนี้ดิ
นายดูห้องสิตู้ระเบิดหมดเลย
หา
ที่ที่สำคัญคือบางห้องเปิดไฟไม่ได้ด้วย
ตู้ ตู้ระเบิด ดูดิ
จริงเห
อ้าว
เฮ้ย
รอแสดงว่ามันเริ่มเข้าสู่ความหลอนขึ้นหลอนขึ้นเรื่อยๆอะดิ
มันจะมันมันเริ่มพังหรือเปล่า
ใช่ มันน่าจะยากกว่าเดิมอ่ะ
โอเค
มันเริ่มซ่อนยากแล้วก็เริ่มแบบของหายากขึ้นหรือเปล่าเพื่อน
บางห้องก็มีตู้นะต้องหาดีๆนะตอนนี้โอ้ตายแล้ว
ได้ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงแล้ว
เราแปะยันต์แล้วไง
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือทางนู้นทางนู้นทางนู้น
มาฝั่งนี้พวกเราเนี่ยแปะยันทั้งสองฝั่งเลยรอจนกว่ามันจะมาแล้วมันจะช็อกตายเพราะยัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โคตรใหญ่เลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
โดน
ยันฉันไม่กลัวหรอกอ่ะ เอาไหนบอกไม่กลัว
แอนโดนยานเวทีปากห้อยเลย
ใช่ไปทุกคน
โอเค
รอบนี้เราต้องออกจากเขาวงกตนี้ให้ได้ก่อน ก่อนอื่นก็ต้อง เอ้ย
อะไรอะ
ทำไมอยู่ดีๆพื้นมันสั่นแปลกๆอ่ะ
ถ้าเกิดมันมาเรา
นายหัวสั่นเองหรือเปล่า
เออในหัวสั่นเองอะเพราะว่าทุกทีมันมาจะเป็นเว้ยเว้ยเว้ยของมัน
ไม่รู้
มันน่าจะไม่มาตอนนี้นะ
เอาตรงๆนะเริ่มน่ากลัวแล้ว บรรยากาศมันเหมือนกับว่าที่นี่เนี่ยผ่านศึกสมรภูมิอะไรมาเยอะมากเลยอะ ประตูก็หลุด แถมแบบว่าตู้ที่เราเคยซ่อน มันก็แตกไปแล้วด้วย เจ้า
เฮ้ยมี
ตู้พัง
ผีนั่นน่ะ
คนเจอ
เพียบเลย
พยายามที่จะทำลายทุกอย่างที่พวกเราพอที่จะซ่อนได้อะ
เจอกล่องแล้วว่ะ
ฉันเจอกล่องแล้วทุกคน
ไม่อยากให้พวกเราเอาชีวิตรอด โอเคดีมากพี่ไม้
แล้วเจอกล่องแล้วเหรอ
เจอกล่องเจอกล่อง
เราเหลือเหลือเราเราไม่เจอเซฟอะ
เฮ้ยฉันเจอเซฟ
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
อ้าวแล้วที่เหลือหา
แต่ฉันเปิดกล่องไม่ได้
เยี่ยมเยี่ยม
แล้วเราเราต้องเปิด
ฉันเจอห้องที่มีตู้สามอัน แล้วตู้หนึ่งดูแปลกๆด้วยอ่ะ เป็นเงาเงา
เราต้องเจอ
สามารถ
อ่าเรา
กุญแจ
ซ่อนได้ โอเค
ก็เจอกัน
พวกนายเวลาไอ้นี่นายอย่าลืมพลิกบอกอะพลิกเบาะกันเด้อ
พลิกออก
เบาะเบาะ
โอ้ตู้เซฟ เราต้องหารหัสผ่านก่อนน่ะรหัสผ่านมันมีทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะ
อุ้ยทำไมไฟปิดเอง
สามหรือสี่ตัวเนี่ยแหละ ถ้าฉันจำไม่ผิด
อืม
ห้องนี้ไฟเปิดไม่ติดแล้วแฮะ
เบาะนี้ไม่มีของ
ใช่บางห้องไฟเปิดไม่ติด
ชุบ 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 โอ้ยนี่มันไร้ประโยชน์ชัดๆเลย
ต้องลงไปข้างล่างแล้วชาโม่
ห้องโต๊ะนี่ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ต้องเข้ามา
อืม
อ้าวเจอแจงล่าง
เฮ้ยผม
อุ้ย
อ้าวสวัสดีเอ้า
ว่า ตอนนี้ผมว่าเราอาจอาจจะต้องประจำตู้แล้วนะดูจากเวลา
โอเค
ฉันมีตู้อยู่
ฉันฉันมีเหมือนกันตู้เดียวกับจุ๊บแจง
อ้าวอยู่กับพี่แป้ง
อ่าหาใหม่หาใหม่เลย
มันมีห้องหนึ่งที่มีตู้สามอ่ะพี่โม่
หาใหม่เลย นี่นี่ห้องนี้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 
มีมีมีแจงไปด้วยแจงไปด้วย
โอ้ยโอ้ย
มาเนี่ยรอรอก่อนเลยเอาเดี๋ยวตกลงกันก่อนใครตู้ไหน
อืม แจงตู้นี้อ่ะแจงตู้นี้แจงตู้นี้
ฉัน ฉันตู้กลาง ฉันตู้ใน
อ่ะ
โอเค
สุดโอเค
โอเค
แจงตู้ซ้ายโอเคปะ
เราเรารอก่อนไหมหรือ
เราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆดีกว่า
ยังไง
ถ้าเราได้ยินเสียงแล้วก็วิ่ง
พวกคุณมีตู้กันแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาพร้อมกัน
พวกคุณมีตู้กันใช่ไหมผมหาตู้ของผมมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
ยัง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 
เดี๋ยวผมเปิดไฟดิ
ยังไม่มาพี่โมนนายบ้าปะเนี่ย
อ๋อเหรอ อ่ะผมซ้อมไง
ไฟมันเปิดไม่ได้พี่โม่
ผมซ้อม
ฮึบ
โค้ดหาไหนไม่รู้
ฉัน
โอ้ยไม้ที่นี่มันเอียดอาร์ตซะเหลือเกิน
ยังไม่มีเสียงเลยนะยังนิ่งกริบ
ว้าว ห้องนี้พวกนายเปิดกันแล้ว แต่ว่าอย่าลืมพลิกบ่ออ่ะ ฉันว่า
พลิกแล้ว
เราพลิก
ในบ่อมันน่าจะมีเอ่อโค้ดซ่อนอยู่
นะ
ผมพลิกจนแบบคอพลิกแล้วเนี่ยมันไม่เห็นมีเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่โม่ไปหาตู้อื่นเลยฉัน
เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วน้อง
มามามา
ฉันไป
มาแล้ว
ละ
เข้าแล้วจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
แป้งเนี่ย
วู้
See you again tomorrow
เข้าแล้ว
ไม่เป็นไรผมได้ตู้แล้วเอ้า
เฮ้ยผมเข้าผมอย่ามายุ่งกับผม
<laughs>
ไหนบอกคุณมีตู้ประจำของคุณแล้ว
ว้า
หอม
เรียบร้อย
หอมกินลาบมนุษย์
เอา
อยากกินของแซ่บ
ไอ้
มันมา มันมาที่ตู้ฉัน
แป้งมันแกล้งผม
โอ้ ย
เอา
แล้วเราคุยตู้กันเสียดิบดี ไม่มี ใครมาเข้า
เออ แล้วคุณคุย คุณไหนคุณคุยตู้แล้วไง
ไม่มีสัจจะในหมู่เพื่อน
ว่าผมแบบเมื่อกี้ผมกะเออสำรองไว้ก่อนอ่ะ
ฉัน
ดู
เฮ้ยมันยัง
ก็สำรอง
มันไล่ผม
ไม่ไป
ไว้เหมือนกันเพราะฉันมาก่อน
ผมอุตส่าห์
ยังไม่ไปนะพี่
ผมมามาก่อนคุณ
ยังไม่ไปเหรอ
ยังไม่
อย่ามา
อ่ะเดินมา
ไปนะมัน
จุ๊บแจงอย่า
ทีหลัง
ยังไม่ไป
มา
อย่าตีกัน
ตอนนี้มันอยู่หน้าตู้ฉันอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไปแล้ว น้องไปแล้ว น้องไปแล้ว
โอเค
โอเคเอามาได้
เรียกน้องนะ เรียกเสียน่ารัก
อือหือ บอกเลยว่าน้องตัวเล็กตัวน้อยมาก
เต็มพื้นที่ครับ
โคดคืออันไหนล่ะเนี่ย
ลอง ลองค้นที่โต๊ะหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
บางทีโต๊ะแบบพิง พิง เอ่อ อะไรวะ พิงกำแพงไว้ มันอาจจะอยู่งั้นก็ได้นะเพื่อนนะ
ฉันพยายามหาทุกที่แล้วอะแต่ทุกที่ดูเหมือนว่าพวกนายจะหากันหมดแล้วเหมือนกัน
อืมนี่พวกนายลงไปข้างล่างแล้วเหรอใช่ไหม
เราลงกันวนมาอีกแล้วเนี่ย
ใช่ ฉันวนมาสี่รอบแล้วเนี่ย ทุกที่มันเป็นเหมือนเขาวงกตไปซะหมด
ทุกชั้นเหมือนกันหมดเลยด้วย
ใช่ ห้องนี้เหมือนฉันเคยมาแล้วอะ
มันมีบอกไหม โคดตรงไหนยังไง ไม่มีบอกเลย
ไม่มีบอกแฮะ
หรือว่าโค้ชจะอยู่แถวกำแพง
โคดไหน มีแต่เลขห้อง
เฮ้ย หรือว่าเลขห้อง
มันจะใช่เหรอ
ป้ายห้องหรือเปล่า
หือ โอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องมา
มันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องมา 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 น้องมา
ห้องนี้สามตู้ห้องนี้สามสามตู้ไปละ
น้องมาอยู่ไหนจ๊ะ โอเค สาม ตู้ ผมขอตู้กลาง
อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ คุณเจอยัง?
ว้าย มันมาแล้ว
อ้าว ทันไหม?
ทันทันทัน
โอเค
โอ้ย
โหแล้วมันอยู่นานด้วยนะ
เฮ้ย คนจีนน่ะอยู่นาน
เฮ้ย
มันอยู่นาน
เฮ้ย
มันยังไม่ไปเลยอะพี่ มันดูอาฆาตแค้นนะ มันได้วิญญาณพี่โมไปแล้วมันยังไม่พอเหรอ หรือไม่อร่อย
หาพี่โมตายไปแล้วเหรอ
โอ้โฮ
ใช่
ตาย
ใช่
ตายตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ไปแล้ว
ที่คุณ ที่คุณแย่งตู้ไง ที่คุณแย่งตู้ชาโม่ไง
คุณแย่งตู้ผม
<laughs> ขอโทษ
ผมจะเป็นผีหลอกวิญญาณหลอน
เฮ้ยมันไปแล้ว
<chuckles>
มันไปแล้ว เอ๊ รหัสอยู่หลังตู้ไหมมีไหม?
บางทีมันก็ตลกนะฉันยืนรออยู่เฉยๆแล้วพวกนายลงไปลงมาก็มาเจอฉันอยู่ตรงทางทางเดิน
ก็มัน มันวนเวียนไง
<laughs> มันวน วนเวียน
ไปนั่นใครอะ อ๋อ จุ๊บแจง จุ๊บแจงไง
ถ้าเราลองเอาป้ายนี้มาใส่ได้ไหม
เฮ้ย ใครเคาะ?
เดี๋ยวเดี๋ยวใครเคาะ
เฮ้ย
ไม่มี
ได้ยินเสียงคนเคาะ
อืม
อันนี้เราได้ยินเสียงคนเคาะนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงคนแคะก็จะ ไฮโฮ ไฮโฮเสร็จงานมานั่งไฮโล
เฮ้ยดีดอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ดีดอะไรหรือเปล่า
เออ
ไม่
แปลกนะ
ผมก็เล่นของผมไปเรื่อย
ฉันขอลองใส่รหัสมั่วๆได้ไหม อยากรู้อะ
เออจุ๊บแจงลองใส่ดิ
มันมีรหัสกี่ตัว ห้องนี้สามสามตู้นะจ๊ะเปิดไฟไว้ก่อนเอาไม่มีไฟดับไปแล้ว
ใช่ว่า
เฮ้ย น้องมา
เอ้ยมันมา
โอ้ย
น้องมาน้องมา ทางไหนทางไหน
งานเข้าแล้วทำไงอะ
ตู้ขวา
ตู้ที่เคยดิวกันไว้ ตู้กลาง
โอเค แจ็คอยู่ตู้ซ้าย เฮ้ย
<giggles>
โอเคผมรอด
แจงรอดแจงรอด
อือ โอ้โห
ยังไม่ไปนะยังไม่ไปนะ
โอเค
ไปยัง
ยังยังยังผมได้ยินเสียงแถวผมอยู่
ก่อนหน้านี้เรามีใครเคยเห็นแผ่นกระดาษอะไรอย่างนั้นบ้างไหมอะ
ไม่เห็นเลย
อืมมีตอนเก็บยันนะแต่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่สัญลักษณ์สามตัวเหมือนที่ตู้เซฟอะ
อุ้ยอุ้ย
อ้าว ไปแล้วน้อง
จะไปหามันมาจากไหน
ไปแล้ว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 
เฮ้ยทุกคนฉันรู้แล้ว ฉันว่ารหัสผ่านอะมันต้องติดในที่ที่มันปลอดภัย
ว้าย
น้องมาน้องมา
มันมาเหรอ
น้องมาน้องมาน้องมา
โอ้ไม่มีโอ้
โอ้พี่ไม้ตาย
ผมอยู่
แต่มันดับ
มันคืออะไรนะอะไร
อันนี้ตู้เซฟนี่นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตู้เซฟแล้ว
โค้ดว่าไงนะ
โอเคหน้ายิ้ม
อ่า
อี
อ้าว
แล้วก็เออ
<chuckles> แมงปอแมงปอ
แมงปอ
<laughs>
โอเค อุ้ยได้กุญแจ
โอเคมาวิ่งวิ่งมาเจอผมตรงทางเดินครับทางเดินผมจะอยู่ตรงหน้า
สวย
โอ้โหแน่ใจเหรอว่าไปทางเดินตอนนี้มันจะปลอดภัยอ่ะฉันหา
ห้องที่มีกล่อง
ตาม
ห้องตู้ก่อนดีกว่า
ตามทางมาเรื่อยๆแป้ง
ปลอดภัยชัวร์
ไหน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  จุ๊บแจงห้องนี้มีกี่ตู้
มีตู้เดียว
เนี่ยผมเจอตะกิดแล้วเนี่ย
อุ้ยฉันหาทางหนีทีไล่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปอยู่ที่จุดเลี้ยวให้
โอเคพี่พี่ขีดไปอยู่ตรงไหนนะ
ผมอยู่ตรงมุมเรียกตรงมุม
อ่าคุณวิ่งมาก่อนคุณวิ่งมาเรื่อยๆก่อนผมยืนอยู่กลางทาง
ฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆแล้วตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันควรที่จะเข้า
อย่าวิ่งมาโอ้ยน้องน้องเกิด
อุ้ย โอ้โหมันเกิดใส่ตะกิดเลย
น้องเกิดหน้าห้องผม
โอ้โหฉันไปละ
ไม่
อ่า ฉันซ่อนก่อนละ
ไม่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 ผมไม่มีที่ไปน้องมาเกิดตรงหน้าห้องผม
มันเกิด
โอ้
วิ่ง
ใส่ตะกิด
โหมันผ่าน
ไปเรื่อย
เลยอ่ะ
หน้าห้องฉันด้วยโอ้โห คลานไปแล้ว
ถึงกระสะดุ้งเลยไอ้บ้าเอ้ย
มันติดไฟด้วยอะ
โอตะกิดโคตรซวยเลย
เอ้ยผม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 วิ่งหนีทันวิ่งหนีทัน
อุ้ยสวยมาก
อ๋อเหรอ
ตายป่ะตายป่ะ
เออ ไม่ตายไม่ตายวิ่งหนีทัน
ไม่ตายไม่ตาย
ดีนะพวกเรามีพลังแห่งโอนิกิริอะ
เอา
<sighs>
พวกคุณรู้อะไรป่ะผมผมเห็นอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้
ไม่
เห็นอะไร
ผมผมเห็นตูดมันด้วย
จริงเหรอโอ้โหฉันอยากเห็นตูดมันน่ะ
เพื่ออะไรอะ
โอ้โหคุณอยากดูดูตูด
จะลองออกมาเพื่อดูตูดมันดีไหม
อย่า
แล้วแต่เลย
เราอยากดูตูดผี
นายจะดูตูดไปทำไม
เยี่ยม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  เรียบร้อยเรียบร้อยมันผ่านตัว
ยัง
ยัง
เรียบร้อยอะไรอะ
ฉันไปแล้ว
มันยังเลย
มันผ่านห้องฉันไป
มันยังโคมคามอยู่เลย
ยังไม่ออกเลยเพื่อนเรียบร้อย
ฟังเสียงดีๆ
เฮ้ย
มันแดงเชียว
เฮ้ยไปแล้ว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 
ยัง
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 ฮะ ยังเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ยัง ยัง
บอกว่ายัง
ฉันออกมาแล้วฉันก็เข้าไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว
อันนี้ออกไปถาวร
ไปแล้ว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 
โอ้
โอเคตามมาตามมาตามมาตาม
โอเค
ย
มาตามมา
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ตกใจหมดพี่กีเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะ มัน
ตามมานี่คือ
อะไร
แดงๆอ่ะแล้วก็มีหน้านาย
อยู่ตรงไหน
โอ้ น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
โหมากอะห้องนี้เหรอ
เมื่อกี้เราวิ่งไป เมื่อกี้วิ่งไปไหนวะ ตาแตกเลยเมื่อกี้ อ๋อ ห้องนี้
โอเค
เร็วไขเลยไขนายไข
ข้างหลัง
ได้
หยิบคนละ
เอาคนละใบ
ยัง
อันสองอันเร็วเร็วเร็วไปช่วยกันปะ
คนละใบคนละคนละใบ
แปะเลยแปะเลย
เฮ้ยฉันอยากเห็นตูดมันอะฉันว่าเราเราเราวิ่งก่อนไหม
อยากเห็นตูดมันเหรอ?
อ่าคืองี้สล็อตจะบอกว่ามันสุ่มเกิด
เออ
มันสุ่มเกิด
เอาเหรอ
เออมันเกิด
โอเคงั้นเรา
ใช่
เราปิดเพื่อความปลอดภัยของเราก่อนแล้วกัน
ถึงบอกไงว่าบางทีมันเกิดตรงหน้าเลยแล้วก็ตายเลย
น้องมา น้องมา น้องมา
จ๊ะเอ๋ไหนอะ
มาแล้ว มาแล้ว น้องขึ้นมาแล้ว
โอ้โหโหน้องคานมาแบบคานมาแบบอืออย่างนี้เลยอะน่า
น้องโดนแล้ว
เย้เราออกไปได้ยัง
กลัว วู้
ยังอีกเหรอ
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว หากล่องอีกแล้ว
ฉันว่าคราวนี้หลอนกว่าเดิมเพิ่มเติมคือที่นี่มันเกี่ยวกับโลกแห่งความตายแน่
เจอกล่องนะอยู่ห้องห้องโตเยอะ
เราต้องทำเวลาให้ได้เร็วที่สุดนะทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่เวลาเราเข้ามาในเขาวงกตที่นี่ทีไรบรรยากาศมันจะเริ่มหลอนแล้วก็จะมี puzzle ให้พวกเราแก้ไขแบบนานกว่าเดิมครั้งนี้มีกล่องสองกล่องกับตู้เซฟหนึ่งเซฟ
อุ๊ย ไฟฉายกระพริบด้วย
ใช่ฐานฉันจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ยปึ๊บ
เอ้ย
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ
ไปต่อเพื่อน
้
นี่ขนาดฉันซื้อไฟฉายแบบ supercharge มาแล้วนะเนี่ย
แล้วเป็นแบบ super charge super charge
แชท
ใช่ New Jeans
เฮ้ย มันมี มันมี มันมีห้องที่แบบต้อง เราต้องดูในรูด้วย คืออะไรอะ
ฮะ
ฮะรู
ฮะ
ไหนไหน
ไหน
เฮ้ยมัน
รูแบบไหน
นี่ห้องนี้เนี่ย จุ๊บแจงมาดู เดี๋ยวผมไปยืนรอ
ไหนไหน
ไหนวะ
หน้าห้อง
ฉันหาห้องพี่กิจไม่เจอ
เฮ้ยผมเจอห้องตู้เซฟแล้วครับ
อุ้ย
โอเค
มันมีเหมือนตุ๊กตาแบบตุ๊กตาต้องคำสาปอยู่ด้วยอ่ะพี่มาดูเร็ว
ใช่
จริงเหรอ
รูไหนเดี๋ยวก่อนกระหาอยู่
ใช่
แป๊บนึงฉันเก็บตังค์อยู่
เฮ้ยพวก พวกพวกนายอย่าลืมอย่าลืมตู้นะอุ้ย
โอ้โฮ
ความงกเป็นเหตุสังเกตได้ฉันเจอห้องที่มีตู้สองอันนะไม่ดิสาม
ไฟฉาย แจ้งข่าวนะครับช่วยกันจำด้วยห้องตู้เซฟจะอยู่จุดก่อนขึ้นบันไดหรือในขณะเดียวกันคุณลงบันไดมาคุณจะเจอห้องตู้เซฟ
อา
จุ๊บแจงพี่กิตอยู่ไหนกันอะ
โอ้วน
ผมจะ ทำไมแล้ว
ผมวนวันนั้นเจอแล้ว
อ๋อฉันเจอแล้ว
ในห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ในเนี้ย
ไหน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 
เข้ามา เข้ามาในเนี้ย ข้างในเนี้ย ข้าง ๆ ตู้จะมีรูอยู่นะ มากดส่องดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยฉันฉันจะรู้สึกมันแปลกๆนะ
อ้าวไป
พวกเราฉันเจอตู้ละ
นั่นตู้ผม ผมอุตส่าห์จองไว้ตั้งนาน
ไปหาที่อื่นเลย
<chuckles>
โอ้โฮ
ไป มองต้นทางก่อนมองซ้ายมองขวา
นายไม่ไปดู
เพื่อนๆระวังนะตอนนี้ฉันได้ยินเสียงแปลกๆลมหายใจแผ่วปลายฉันเข้าตู้ละ
นาย น่ะ
ฉันอยู่หน้าตู้
นายไม่ได้เข้าไป มันยังไม่มา
ปึ๊บ
นายไม่ไปดูรูเหรอ?
เดี๋ยวก่อน
ไม่กล้าดูเดี๋ยวมันมาแล้วมันเกิดต่อหน้าให้มันไปก่อน
ถ้าดูแล้วมันวิ่งไม่ทันนะมันวิ่ง
อ๋อครับ
ให้มันผ่านเวฟนี้ไปก่อน
ไม่ทัน
อ๋อ โอเค ๆ ๆ อา
ตู้ก็อยู่ใกล้ไก่
มายัง
ยังอะ
อังอ่ะมันเหมือนมันรอเราอ่ะ
รอเราไปดูตู้เซฟอะดิ
เออรอให้เราอยู่รอเราให้เราแบบเราอยู่ห่างๆตู้อะไรเงี้ยตู้ซ่อนอ่ะแล้วมันก็จะแบบออกล่า
ผมกลัวแบบว่าเกิดขึ้นมากลางถนนนะ แบบที่เราอยู่กันน่ะ
นั่นน่ะดิ
นายอย่าลืมหารหัสด้วยนะ
ถ้าหาอยู่นะ
ได้ตอนนี้ฉันรอเวฟก่อน
เออมัน
เวฟอะไรร้อยยี่สิบห้าไอ
โอ้
เฮ้ยก็ไม่แพงเท่าไหร่
เออ
มาแล้ว
เอ้ยมาแล้วโอ้ยโอ้ย
อ้าว ชาโม่เจอ
พี่โม มันเกิดต่อหน้านายเหรอ
มันหลังผมแบบ <laughs>
โอ้โหมันผ่านหน้าตู้ฉันแล้ว
คนน่าเกลียดเลยเกิดแบบ
เออ ใช่ ๆ ๆ ที่ผมเจอบ่อย ๆ อะ
เฮ้ยครั้งนี้มันไปเร็วแฮะ
ยัง ยัง ยังอยู่ ยังอยู่
มันคลานเร็วขึ้นอะ
เฮ้ย ใช่ เสียงคลานมันเร็วขึ้นเยอะมากเลยอะ
ใช่ใช่นี่มันคลานเร็วมากเลย มันผ่านตู้ฉันอีกรอบนึงแล้ว แสดงว่ามันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบ รวดเร็วแบบ The Flash
ตอนแรกน้องคลาน
ผมจะบอกว่า
สองขา
แรงเขาปั้นผมอ่ะ
มันยังไม่ไปพี่ มันยังไม่ไป
เอาไม่อยู่
อื้อหือนาย
มันคลาน
โม่
ตายไหม
สามรอบ
ตายเหรอ โม่ตายเหรอ?
เดวผมอ่ะ
โห
มันคลานสาม
มันมันสามรอบอะ
รอบนะพี่
ไปแล้ว
แล้ว ไปแล้ว ๆ โอ้โฮมันคลานสามรอบ
นายเข้ามาดูรูเลยนะ นายเข้ามาดู
เข้าไปดูห้องตุ๊กตาก่อน
โอเค เดี๋ยวเราไปหา เอ่อโคดก่อน
ปึ๊บ โอ้จริงด้วย โอ้ my god นี่มันไม่เหมือนตุ๊กตา มันเหมือนเป็นศพมากกว่าพี่กิต
เฮ้ย หรือตุ๊กตามันมีโคดหรือเปล่าเพื่อน ลองดูดี ๆ สิ
เออมันมีกระดาษแปะอยู่กลางตัวตุ๊กตาด้วยนะ
เออนั่นน่ะดิ
เออ ดูได้เปล่า กด นายกด ดับเบิลยู เอส ดีได้เปล่า?
โอ้ย โอ้
ยังไง
โอเคโอเคฉันเห็นแล้ว
อา
ฉันเห็นคนแล้วเพื่อน
โคดว่าไง?
เอิมฉันขอแคปภาพแล้วกัน ฉันไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้อะ
มัน อ้าว มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่ยิ้ม
ไม่
ไม่เหลี่ยมเหรอ?
ทำไมนายไม่แบบให้จุ๊บแจงจุ๊บแจงสอนอ่ะ
ฉันใส่เลยนะ
โอเค จุ๊บแจงใส่เลย
อย่าเลย ฉันไม่อยากพยายาม
ถ้าเกิดว่าเราเจอห้องที่มีศพตุ๊กตา
<laughs>
เราสามารถเอานิ้วไปเกี่ยวเข้ามาได้
อ๋อ ดับเบิลยู เอส ดี ใช่ไหม เอานิ้วเกี่ยวรูมัน
ใช่ใช่นิ้วเกี่ยว
เปิดแล้ว
โอเค
ได้อะไรมาจุ๊บแจง
เฮ้ย
กุญแจแล้วก็
เฮ้ยน้องน้องน้อง
เฮ้ยมัน
เงิน
น้อง น้องน้อง
มา
มันมาไวจังอ่ะ เอือ
ไม่รู้พี่ไม้ตายอื้อหือว่าแล้วเชียวศพสุดท้ายที่ฉันเห็นคือพี่ไม้
อ่าหลบไม่ทัน
แล้วฉันตาย
เอาพวกเรารอด
เอ้ยและแล้วนะคะ หลังจากที่พวกเราเนี่ยผจญภัยกับไอ้บ้านผีสิงร้างญี่ปุ่นนั่น ตอนนี้พวกเราผ่านมาได้สามรอบแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณจนสำเร็
เย้
จวู้ฮู้
เย้
ฉันตายพอดีอะ
รอดรอดสองเท่ากับว่ารอดหมด
เย
อืม
้
เดี๋ยวล่าหมดแล้วกัน
นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ระทึกใจเหมือนกันแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนๆได้ด้วยนะที่สำคัญนะคะทุกคนเกมนี้เนี่ยเขาแบบเหมือนสร้างความหลอนมาให้พวกเราแบบโหตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าไอ้ผีตัวนั้นมันน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ
นางงวก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊ายบา
ย
าย
ย
โอ้เห็นจุ๊บแจงโดนเขมือบเลยตะกี้
เออมันกินฉันคนสุดท้ายเลยอะ
ตุยตุย
เซ็ง
นี่ไง